สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ครูรินพามาชมซิ่นหมักโคลนนะคะ ผืนนี้สีเรียบเนียนค่ะ เป็นสีครีมงาช้าง ซึ่งมีการคุมโทนเป็นสีงาช้างทั้งผืนเลยนะคะ ให้สังเกตว่าฝ้ายหมักโคลนที่ดีนะคะ จะมีความเงาวาว เส้นจะเล็กค่ะ เนื้อผ้าจะแน่นลายจะเท่าๆกัน ผืนนี้สีงาช้างยกสีงาช้างนะคะ แล้วก็เป็นหมักโคลนทั้งหัวซิ่นตัวซิ่นแล้วก็เชิงด้วย แล้วก็คุมโทนสีเดียวกันทอจากด้ายชนิดเดียวกันทั้งผืนแบบนี้ เพราะฉะนั้นงานลงตัวแบบนี้หายากนะคะ นี่คือบริเวณที่ครูรินเย็บติดกันไว้นะคะ เรียกว่าเย็บบ่วง คุณสามารถนำไปนุ่งได้เลยนะคะ คุณสมบัติของผ้าหมักโคลนก็คือ เนื้อผ้าหนักทิ้งตัวนะคะ แล้วก็ผ้านุ่มไม่แข็งค่ะ ลายนี้ลายดอกสารพีสังเกตว่าถ้าฝีมือคนทอดีๆจริงนะคะ ลายจะมีความเท่ากันไม่ผิดเพี้ยนค่ะ แล้วก็เชฟของลายดอกสารพีกับเชิงนะคะ เป็นเชฟเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นมองสวยงามไม่ขัดตาค่ะ เชิงลายน้ำอ่างนะคะ ตามอัตลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยเป็นหนึ่งในเก้าลายโบราณค่ะ มาชมคุณสมบัติของผ้าหมักโคลนผืนนี้ของครูรินกันบ้างนะคะ ผืนนี้ผ่านการแช่สีฟิกสีนะคะ ผ่านการทำนิ่มแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนื้อผ้าดีสีไม่ตกแน่นอนค่ะ แล้วผ้ายังคงความหอมนะคะ โดย ความลับของทางร้านนะคะ มีการจัดการผ้าให้คุณแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ ถ้าไม่บุผ้ากาวนะคะ ผืนนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ฝีมือและความใส่ใจดีมากๆ มาสุโขทัย หางานแบบนี้ค่อนข้างยากนะคะ หากบุผ้ากาวด้วยครูรินขายที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ สนใจทักถามไทยครูรินมาได้เลยในหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ พิมพ์ผ้าทอครูริน ก็ Facebook ก็จะขึ้นหรืออ่าใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์สอบถามเข้ามาได้ค่ะ สะดวกยิ่งขึ้นไปอีกก็คือกดคำอธิบายครูรินมีลิงก์ต่างๆให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แม่ค้าร้านนี้พูดง่ายใจดีคัดสรรผ้าทุกผืนอย่างดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ